อันนี้รองเท้าใหม่ เพราะว่ารองเท้าคู่เก่าเป็นอะไรนะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าแอร์เห็นนิ้วพี่นาออกมา
ขาด
นี
มันขาดนิดเดียวไปแงะให้มันขาดอยากได้ของใหม่หรือเปล่า
่
ไม
เห็นพี่นาแงะให้ขาดเพราะว่าตอนนั้นเห็นไม่ขาดเดี๋ยวพี่นาเอา
่ น้าไม่ได้แงะ
อันนี้เลือกเองกับมือเลือกเองนะ
เปิดเลย
อุ้ย ของสีโปรดมาสีโปรดอะปู
น้าเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อน
อู้
อ่ะ เปิด
สวย นี่ โอ้ยเอามา
สวยอ่ะ
ขอลองหน่อยก่อนละกัน
ไหน
นี่อันนี้ห้อง
ไหนดูของอโป
สวย
นี่ของอันนา
อู้ใส่ได้
อืม
ตาของเห็นของไอเฟลก็เป็นอย่างนี้
ใส่ให้แบบนี้เลย
ก็เบอร์เดิมไง
เสร็จแล้ว นี่แมว
อืม อืม
เสร็จแล้ว อ้าวเสื้อผ้า
ครับไหม
ไม่
ไหนอะโปครับปะ
ไม่
หันข้างสิมีห้อยเหมือนน้องโฟกัสเลย แต่คนละลาย
ของนาเป็นตัวแมวที่ห้อย
ชอบไหม
ชอบ
ชอบ
ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ